ไปบูไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วเอิร์ธวิ่ง ปล่อยเอิร์ธปล่อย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 
อุ้ยมาอย่างแรงเลยมาอย่างแรงเลย
เอิร์ธปล่อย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 
มาอย่างแรงเอ้ยเตะเตะแล้วเตะแล้วเตะโดนนะ โอ้ยเตะอย่างแรง แล้ว มาสนุกกันตอนเย็นๆนะคะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะพบกับเราช่อง PlaiMam Channel ค่ะ มาสนุกกับน้องใบบุญนะคะดู
จับคอแล้ว จับคอ
โอ้เตะขาหลังก็มี
โอ้ยขโมยของเขาแล้วนะ
เอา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 
เร็วเร็ว
ไปแล้วไปแล้วเอาไปจะไปทางไหน โอ้โหตกใจตกใจวิ่ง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 ไปแล้ววิ่งไปแล้ว ได้แล้วตอนนี้น้องได้แล้วโอ้ยดูดีใจดูดีใจใหญ่เลยได้แล้วได้แล้วแย่งพี่เอิร์ธได้แล้วนะคะ
พี่บัว ไอ้บัวจับเชือกเลยแหละ จับเชือกไป
เออนี่แหละเออต้องมา เออวิ่ง
โอ้เร็วเร็วมากเลยนะคะ โอ้เร็วเร็วเร็วจริงๆเลยเร็วเร็ว
ตัวลุกแล้ว
ไปบุญได้อีกแล้วไปบุญได้อีกแล้ว
เออตอนนี้แหละ เออตอนนั้นแหละ ใบบุญใบบุญ วิ่ง
เราอยากเล่นด้วยนะคะ มาสนุกสนุกตอนเย็นกับใบบุญนะคะดูใบบุญของเราเล่นนะคะเล่นสุดแรงสุดเรียงเลยโอ้
โอ้ยจับไปแล้ว
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วตอนนี้ได้แล้ว
อยู่ไม่ได้
เออ
เอาเอาขาดแล้วพ่อ
ขาดแล้วขาดแล้วเชือกขาดแล้ว
ไม่
<laughs>
ขายแล้วพ่อ
วัวเอากลับบ้านแล้วเอากลับบ้านแล้วนะเอิร์ธ
เราเข้าบ้านแล้วเออนี่ไม่ต้องไปยืนกับแม่ยืนกับแม่
ดูขาหลังนะคะสังเกตขาหลัง โอ้วิ่งมาแล้ว
จับผมเลย
วิ่งหาแม่วิ่ง
มาทางนี้มาทางนี้มาอยู่กับแม่แล้วน้องใบบุญเอาจริงๆได้ลูก ดูใบบุญดูใบบุญเตะดูน้องดูน้องเตะเชียร์น้องอยู่ข้างๆลูกที่น้องอยู่ตรงนี้นี่มา ไปแล้วนะคะไม่ยอมไม่ยอม
เฮ้ยวิ่งรถวิ่งรถ
เตะดูเตะดูเตะดูเตะโอ้โหโอ้โหโอ้เร็ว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 
พอแล้วพอแล้วพอแล้วหาแม่แล้วไปหาแม่แล้ว แล้วเหนื่อยแล้ว
เออไปไปวิ่งกับไปวิ่งกับเขา
แม่น้องวิ่งไปแล้ว
ก็นางวิ่ง
ปานาง
เดี๋ยวกลับมาอีกเดี๋ยวกลับมา
โอ้น้องใบบุญไปวิ่งด้วยแล้วนะน้องไปแล้ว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 อู้ไปแล้วอู้เดี๋ยวเตะหลังเตะหลัง บอลกระจายไปแล้ว จะไปน้องกำลังเล่นลูก
ครับ
นี่เป็นความสุขของเด็กน้อยนะคะ ได้เล่นได้ออกกำลังกายได้ นี่มีของเล่นชิ้นใหม่มานะคะสภาพก็จะอยู่ประมาณนี้นะ ดูเตะเข้าไปแล้วเตะแล้วเตะแล้วเตะแล้ว ดูน้องน้องบัวเหลืองของเราสลบแล้วนะคะ
สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ไปแล้ว บัวเหลืองไปไหนบัวเหลือง
ไปแล้วไปแล้วไปทางโน้นเลยไปวิ่งทางโน้นเลยดูดูไปวิ่งตามพ่อนะคะวิ่งแล้ววิ่งแล้วแล้วอ๋อถอยลูกถอย
อย่ามาอย่ามา อย่ามา อย่ามา บัวเหลืองบัวเหลือง บัวเหลืองไปแล้วบัวเหลืองไปแล้ว บัวเหลืองโอ้จับไปแล้ว ขวาเลยเร็วเร็วมาก
ระวังอ่ะ
ได้แล้วได้แล้ว หวงเฉยๆนะคะหวงไว้ <laughs> กลัวคนแย่งนะคะดูดูดูกลัวกลัวกลัวพ่อแย่ง <laughs> ตัวตะโอ้ยตัวตะโอ้ยตัวตะ
ดักดัก โอ้ย โอ้ยเหยียบขา เท้าขาดแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวเราเข้าคอก
เร็วมากเลยนะคะเร็วมากมากเลย รอไปเข้าคอกแล้วนะคะก็ดูจะเข้าหรือเปล่านะคะ ไม่เข้า ไม่ยอมเข้านะคะ ดู พอมาอีกพอมาอีกวิ่งมาแล้วนะเอิร์ธเอิร์ธวิ่งมาแล้วนะ
มันไม่พูด
นี่เด็กน้อยของเราฉลาดมากเลยนะคะ น้องใบบุญของเรา
ออกไปต้องหาแม่ไปดิพ่อหาพ่อ
พ่อล่อเข้าคอกไม่ยอมเข้าเลยนะคะ
มาเร็วๆ มาเร็วแม่มา
เดี๋ยวแม่
ปิดประตู <laughs> ไม่เข้า
มาเร็วเร็วเร็ว
ไม่เข้าอ่ะ
ไม่ยอมเข้าไม่ยอมเข้าสวัสดีจ้า
ไม่มันไม่ยอมเข้าไม่ยอมเข้าไม่ยอมเข้า
ดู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 นะคะ
มาเร็วๆเข้ามา
ดูดู
ไม่เข้าอีก
เข้าแล้วเข้าแล้ว
เร็วๆออกไปเลย
จะเข้าไหมจะเข้าไหมจะเข้าหรือไม่
ออกไปเร็ว
เอาเอาเอาเอิดเอ้
จะเข้าหรือไม่
ยก่อนปิดประตูไม่ทันนะคะ
จะเข้าหรือไม่ เข้าหรือไม่
เออวิ่งไปนู่น
ปิดประตูไม่ทันนะคะ ไปแล้ว โอ้ยดึงออกแล้ว ดึงออกออก
มานี่เร็วมานี่เร็ว
ดึงประตูออกเลยนะคะหนีไปแล้วหนีไปแล้ว
เออเย็นมา ไปบุญมานี่เข้าคอกแล้วเร็ว
เอาเอาเอาไม่ยอมจริงๆเอาไปแล้วก็
อุ้ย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 
เดินไปแล้วนะคะนู
ไป่วิ่งหาพี่
นไปแล้วนะคะแม่เรียกไม่ยอมมาเลยนะคะ
เฮ้ยมือเถอะ
แม่เหมยเรียกร้องเรียกแล้วนะคะ
พ่อพ่อเอาอันนี้ไปลงมาแล้วก็ไปรอบประตู
เออไปอยู่อยู่ข้างหลังแม่กันเดี๋ยวพ่อหลอกหลอกไปบุญมามาเข้าบ้านก่อน ไปบุญมานี่เลย
ไปแล้วนะคะกล้าออกไปข้างนอกแล้วนะคะน้องใบบุญของเราตอนนี้
กาดาไปเล่นของเรา
โอ้กล้าไปคนเดียวแล้วนะคะไม่กลัวเลยแม่เหมยเรียกนะคะ
แม่มือจะออกมาไหมอ่ะ
แม่เหมยเรียกไม่ยอมมาเลยนะคะ ตุตามาแล้ว
ไม่อุ่นแล้วมาเร็ว
ตุตาตุตามาแล้วแล้วตุตาอุ้ยลัดมาเลย
มาเร็ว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 
ลัดมาเลยลูกลูกมาตัวนี้ ลัดพ่อพ่อไปล่อทางโน้นไม่ยอมนะคะ พ่อโยนเข้าไปแล้วปิดพ่อมาปิดว้าจะเลิด
วิ่งเข้าวิ่งเข้า
ไม่เข้า
วิ่งเข้าวิ่งเข้าวิ่งเข้า
ไม่เข้าไม่เข้า เฮ้ย
วิ่งเข้า แม่
ไม่ยอมเข้า
ไม่ยอมเข้าไม่ยอมเข้าไม่ยอมเข้า
โอ้ เตะเลย ไปบุญฉลาดมาไม่ยอมเข้าคอกนะคะไม่ยอมเข้าบ้าน
มาแล้วเขาไปเราแม่ไปเรียก
พ่อพ่อให้พ่อปิดลูกให้พ่อปิด ได้แล้วนะคะ ดูบัวดูโอ้น้องบัวเหลืองของเรา เอาซะเต็มที่เลยนะคะบัวเหลืองของเรา ค่ะวันนี้ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้คลิปของเราด้วยนะคะกดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะท่านใดที่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้เราก็ขอให้มีความสุขมากๆร่ำๆรวยๆนะคะปลอดภัยจากโรค
ไปบ้าน มาไปบวช
โควิด สิบเก้า นะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะเงินทองไหลมาเทมา
โอ้ยแม่มัน
ขาดแล้ว
มันจะพังมีอีกหนึ่งไหมอ่ะ
ค่ะก็ให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะรับชมคลิปของเราแล้วก็ขอให้ทุกท่านร่ำๆรวยๆจ้า
พังมีอีกหนึ่ง
นะคะคลิปน้องใบบุญกับบัวเหลืองนะคะ น้องบัวเหลือง
บัวเหลือง
จ้าน้องบัวเหลืองของเราก็นู่นนะคะ กระเด็นแล้วเต็มที่เลยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้วตอนนี้พ่อก็ปิดประตูแล้ว <laughs> เรียบร้อยกว่าจะเข้าบ้านได้นะคะ
แม่ที่กินกับ มะนาวอยู่ไหนแล้ววะ
ครับ
แม่ที่กินกับมะนาวอยู่ไหนแล้ววะ ไม่เห็น